สวัสดีครับผมจีดูไปดูนะ นักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะ วันนี้จะมา เล่นเกม Story of Season Friends of Mineral Town นะฮะ วันนี้จะเป็นเทศกาลการแข่งขันของ ไก่ชนหรือชนไก่นั่นเองนะฮะ มา ไปนอนก่อน ตื่นเช้ามาเราจะได้ไปตีไก่กันแล้ว ดูปฏิทินดิ วันนี้ เทศกาลชนไก่ เริ่ม สิบโมงถึงหกโมงเย็น ขอดูไอ้นี่ก่อน อืม ไป ไม่มีอะไร เปลี่ยนสีเสื้อก่อนดีกว่า เราจะเอาสีเสื้ออะไรดีวันนี้ สีเหลือง ไป เฮ้ย องุ่นร่วง เก็บน้ำผึ้ง โอเค เอามามอบให้กับ พวกคนแคะ ใครจะได้ สีเขียวได้ไป เอ้า สีเขียว สีแดงได้ไป องุ่นอีกอันหนึ่ง ให้สีน้ำเงิน สีฟ้า โอเค เฮ้ย ม้า ไปไหน ไหนจะวิ่งไปไหนอ่ะ ไหนจะวิ่งไปไหนม้า ขอขัดก่อน ขอขัดก่อน เข้าไปดูวัวดีกว่า วัวทำอะไรอยู่ เฮ้ย สบายดีไหมพ่อน สบายดีมากเลย ขอหลับก่อน ขอขัดก่อนแล้วกันนะ อืม ให้อาหารวัว เราจะให้ที่ปากมันเลยก็ได้นะครับ ได้ตั้งต้นละหนึ่งบาทเนี่ย ต้นหญ้าเนี่ย เอาไปขายอ่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูไก่ ไป วิ่งไปหาเล้าไก่ดีกว่า พวกต้นไม้นี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พวกนี้ลดเอา ไก่มีอยู่หนึ่งตัว อ๋อ แสดงว่าคนแค่เขาเก็บไข่ไปแล้ว ทำงานได้ดีมากเลยวันเนี้ย ไก่ของเราไม่อยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็จะไปอยู่ที่ สนามแข่งขันแล้วนะฮะ เมื่อวานลิกเขาได้มา พาตัวไปนะครับ ไม่ได้พาตัว ไม่ได้ขโมยไปเนาะ เอาไก่ไปเข้าการแข่งขัน ไปเก็บของป่าดีกว่า หาของป่า หาของป่า เดี๋ยวเราจะไปตีไก่กัน เออ อย่าลืมตรงนี้ ให้นางฟ้า อืม นางฟ้าลงมา เทพธิดา ภาคนี้มีเทพธิดาด้วยนะฮะ ถ้าให้ครบ สามสิบ วันแล้วก็วันที่ สิบห้า นะครับ ประมาณวันที่ สิบห้า หรือวันที่อะไรนี่แหละ จะมีคนมาขายสุนัข ให้เรานะฮะ ขอทุบหินก่อนได้ไหม ขอสักที เฮ้ย มันขวาง เอาไปขายได้ หินพวกนี้ ทุบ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  ทุบ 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 ทุบให้หมด ทุบให้หมด แล้วก็ทุบให้หมด แล้วก็ทุบให้หมด ทุบให้หมด ทุบให้หมด อืม ได้หินมาแล้ว เจ็ดก้อน อย่างน้อยก็ได้ เจ็ดก้อน ต้นไม้เก็บมา เก็บมาให้หมด พวกสมุนไพรเนี่ย วันนี้สาวไม่อยู่ในบ้าน ขอตกปลาสักตัวดีกว่านะ ขอตกปลาสักตัวนึงก่อน เวลา อ๋อ เวลาตอนนี้เริ่ม เริ่มแล้ว เวลาตีไก่ ได้ปลา หนึ่งตัว ตัวเล็ก ขอเก็บพวกนี้ก่อน เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ยังมีเวลาอยู่ เดี๋ยวเอาของมาให้คนแคะดีกว่า หรือตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหม มีอันนี้อันเดียว ได้แค่อันเดียวเองเหรอ ไป เราจะไปบ้านคนแคะกันก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าเทศกาล ตีไก่ ชนไก่ ไก่ชน ใครที่ชอบเกมนี้นะฮะ บนมีบน Nintendo Switch แล้วก็ พี ซี นะครับ เป็นเกมเก่านำมารีเมคให้ ใหม่ หมดเลยนะฮะ ลูกเล่นก็จะเพิ่มมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้บ้านจะไม่เปิดนะ ถ้ามีเทศกาลนะครับ เราจะเข้าไปก็จะเข้าไม่ได้แบบนี้นะฮะ ก็จะล็อกไว้ ก็จะอยู่ที่เทศกาลกันหมดแล้วนะครับ แต่บ้านคนแคะอาจจะมีนะ เดี๋ยว เปิดหรือเปล่าบ้านคนแคะไปดูดิ อืม บ้านคนแคะเปิด เดี๋ยวเอาของมาให้คนแคะก่อน ชอบดอกไม้ไหม โอ้ยไม่ชอบ คนนี้ไม่ชอบ ไป ไปช่วยฉันหน่อยนะ จะให้ฉันทำอะไรอ่ะ เออ ไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไป ไปให้ไปกี่วันนะ เจ็ดวันเลย โอเค ขอบคุณมากนะ เดี๋ยว ยังไม่ได้ให้ของ ให้ ให้เป็นอะไรดี บางคนชอบไม่เหมือนกันนะครับ ให้องุ่นไป เฮ้ย ขอบคุณมากเลย ชอบมากเลย เออ นายจะให้ฉันไปช่วยทำอะไร ไปช่วยรดน้ำต้นไม้ โอเค เจ็ดวัน เยี่ยม เราได้เพื่อนไปสองคนเพิ่มอีกนะครับ อันนี้ให้อะไรดี ปลาเขาเอาไหม เอาอะ โอ้ ยังไม่ไป คนนี้ยังไม่ไป ดูคนนี้ ให้เป็นดอกไม้ดูดิ อืม อืม อ๋อ คนนี้ก็ไปอะ เอารดน้ำดีกว่า รดน้ำมันเยอะ โอเค เฮ้ย วันเดียวเอง โอ้โห กดพลาด ไม่เป็นไร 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 ฝึกงานวันเดียว เดี๋ยวค่อยมา นั่นใหม่ เราไปเริ่มเทศกาลไก่ชนชนไก่กัน เราจะไปตีไก่กันแล้วปะ คุยกับทุกคนก่อนนะครับ อ่า เข้ามาคุย เข้ามาคุย มีอยู่เท่านี้เหรอ ตรงนี้ไม่มีเบ็ด ไม่มีสระน้ำ เราก็จะตกปลาแบบไม่อั้นไม่ได้นะครับ แบบคลิปที่แล้วนะฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็ไป โอ้ย ซี ทู ปะทะเคนนะครับ ของเราคือ ซี ทู นะตัวนี้ สีขาวปะทะไก่น้ำตาล เชียร์นะฮะ ให้ไก่มันร้องแล้วก็ไก่จะตกกระจายแล้วก็ออกจากสนามไป เริ่มต้นได้ three two one ไป start let's go เชียร์เฮ้เฮ้เฮ้มันบินไปแล้วเชียร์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 เออไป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 มันจะตกแล้วจะตกเวทีแล้วเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยโอ้โอเคชนะแล้วชนะชนะเย่เข้ารอบแล้วรอบที่สอง ซี ทู ฉันปะทะกับตุลิไปเริ่มนะ three two one let's go เชียร์เชียร์ให้มันตกใจเชียร์เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเชียร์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 สู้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 ชนะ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 เฮ้ยชนะชนะชนะอย่าหันไปทางนู้นดิเฮ้ยอย่าหันออกเวทีดิวะอย่าหันออกเวทีดิเฮ้ยเอ้าจะไปไหนเอ้าเดินออกเวทีเฉยเลยอืมเอาเป็นว่ากลับมาครั้งหน้าแล้วกันนะโอเควันนี้เราไม่ชนะไก่ของเรายังหัวใจไม่พออุตส่าห์มาเชียร์ไม่น่าเลยผิดหวังเลยไม่เป็นไรปีหน้ามาใหม่ปีหน้าค่อยมาใหม่นะเทศกาลตีไก่นะครับก่อนอื่นเอาของไปขายกันยังรดน้ำไม่เสร็จเหลือขายให้หมดขายให้หมดทุกอย่างทุกสิ่งสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะมาช่วยมันลดก่อนอืมเจอแล้วสักหน่อยอันนี้ยังไม่ได้ลดของเราจะอัพอันนี้มาแล้วนะฮะสามารถชาร์จแล้วก็อืมลดน้ำแบบเทอร์โบชาร์จไปแล้วก็เวียงอันนี้เหลือหลุมเดียวนี่ไหนยังไม่นี่ยังไม่ได้ลดน้ำอ้าวชาร์จไปโอเค อืม รดน้ำไม่หมดคนรดน้ำไม่พอ อืม ต้องรดแบบนี้เลย โอ้ยเหนื่อยจังเลย เฮ้ยผมจะหมดแรงแล้ว ขอเติมน้ำก่อน ต้องขึ้นมาบนขอบสะพานเท่านั้นนะครับถ้าอยู่ตรงนี้จะเติมไม่ได้นะฮะ ถ้าน้ำหมดนะครับ ดูดิ ตรงนี้ก็ยังไม่ลดอือหือ แสดงว่า คนรดน้ำมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราไม่ต้องกังวลนะครับเพราะเราไปขอคนมาเพิ่มแล้ว เอ้ยหมดแรงกลับไปนอนดีกว่า ไป อ่ะเอาเป็นว่า วันนี้ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับเทศกาลตีไก่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ จะขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ